เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดี FC ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ที่เข้ามาทักทาย พูดคุยกันหลายท่าน ส่งเหรียญเข้ามาจำหน่าย เข้ามาขาย หลายท่านก็สอบถามนะครับก็ ขอบพระคุณอย่างสูงที่ไว้วางใจกัน ในคลิปนี้ EP นี้ครูโด่งจะมาพูดถึง เหรียญ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 อีก 3 เหรียญ 3 พ.ศ. นะครับครูโด่งก็อยากจะมาบอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ3เหรียญ3 พ.ศ. นี้ ดูในกระปุกออมสินนะครับอย่าใช้อย่าให้เด็ดขาดเพราะว่า3เหรียญ3 พ.ศ. นี้ ตอนนี้เริ่มมีราคาซื้อขายมาแล้วนะครับ3เหรียญ3 พ.ศ. นี้เริ่มมีการซื้อขาย เดี๋ยวลองเข้ามาดูกันนะครับทีละพ.ศ. และด้วยสาเหตุอะไรนะครับทำไมถึงเริ่มมีการซื้อขายกัน เหรียญแรกที่ครูโด่งจะมาพูดถึงนะครับเป็นเหรียญ5 บาท เป็นเหรียญ5 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เหรียญนี้ ใครที่อยู่ในวงการนักสะสมก็จะทราบกันดีอยู่นะครับเหรียญ5 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ย จะมีปี 40 และปี 46 นะครับที่มีราคาเกินหน้าเหรียญ แต่เหรียญนี้ก็เริ่มมีการซื้อขายกันแล้วนะครับนั่นก็คือเหรียญ5 บาทปีพุทธศักราช 2531 เหรียญ5 บาทปีพุทธศักราช 2531 จำนวนการผลิต 44 ล้านกว่าเหรียญนะครับ44 ล้านนี่ก็ถือว่า เยอะพอสมควรเลยแต่ที่สำคัญทำไมเหรียญนี้ถึงเริ่มมีราคาซื้อขายนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญปีแรกรุ่นแรกที่มีการเปลี่ยนรูปแบบ จากเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์มาเป็น เหรียญหลังวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ปี 2531 เมื่อ ช่วงต้นปีถามว่ามีการซื้อขายไหมก็มีการซื้อขายเกินหน้าเหรียญนะครับ6 บาทบ้าง8 บาทบ้างก็อยู่ประมาณนี้แหละ แต่เหรียญนี้ถ้าพูดถึงปัจจุบันนะครับ ราคามันทรงๆแล้วก็ยังสุดๆอยู่ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ครูโด่งแนะนำเพื่อนๆพี่น้องเกิดมีในกระปุกออมสิน อย่าใช้อย่าให้เด็ดขาดเพราะว่าเหรียญนี้ ก็เริ่มมีการซื้อขายกันแบบปะปายนะครับแต่ว่าเวลาซื้อขายกันก็ไม่ใช่ว่าเหรียญ2เหรียญนะเขาคือขาย20 30เหรียญหรือว่า100เหรียญ โอเคนะครับอันนี้คือปีแรก ทีนี้มาถึงอีก1ปีพศ ก็คือปีนี้เอาอันนี้ดีกว่าเนาะ เหรียญนี้พศนี้ ถามว่าครูโด่งเคยทำคลิปไหมสำหรับเหรียญนี้ก็เคยทำคลิปอยู่นะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญ5บาทพระเศียรใหญ่ เหรียญนี้เป็นเหรียญปีพุทธศักราช 2553 เหรียญปีพุทธศักราช 2553 นะครับในคู่มือบางเล่มก็บอกว่าผลิต 20 ล้านเหรียญบางคู่มือก็บอกว่าผลิตอยู่มา 7 ล้านบ้าง 8 ล้านบ้าง แต่มีการนำออกมาใช้ไม่ครบก็สุดแล้วแต่ แต่เหรียญปี 2553 มีการซื้อขายกันนะครับ ซื้อขายกันเหรียญนึงก็เฉลี่ยแล้ว 8 บาท ต่อ 1 เหรียญก็เช่นเคยนะก็เป็นอีก1เหรียญที่เวลาซื้อขายกันก็ต้อง หลัก50เหรียญ20เหรียญ100เหรียญเพราะงั้นมันก็ไม่คุ้มกับค่าส่งเหมือนกัน นี่คือ2เหรียญ2พศที่ครูโด่งอยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับว่า ใครมีกระปุกออมสิน หลีกเลี่ยงการใช้ การให้เด็ดขาดนะครับสำหรับ2ปีพศนี้เพราะราคาเริ่มเกินหน้าเหรียญ ทีนี้มาถึงปีสุดท้าย เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ5บาท พระเศียรใหญ่ เหรียญ5บาทพระเศียรใหญ่เหรียญนี้นะครับ ก็มีราคาซื้อขายกันอยู่เช่นเคยเหรียญนี้เป็นเหรียญ5บาทปีพุทธศักราช 2551 ในคู่มือของครูโด่งนะครับจะแจ้งว่าเหรียญนี้ผลิตมาทั้งหมดอยู่ 6,225,000 เหรียญ ตามคู่มือเลยนะครับถามว่าเหรียญนี้มีการซื้อขายไหม ก็มีการซื้อขายเช่นเดียวกัน เดี๋ยวครูโด่งขออนุญาตวางเหรียญแล้วก็เดี๋ยวเอาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูนะครับว่าครูโด่ง ที่ทำมารีวิวเนี่ย นี่เดี๋ยวขออนุญาตนะครับนี่อันนี้เป็นเหรียญ5บาทนะครับเป็นเหรียญ5บาท ปี52 53นะเห็นไหม เนี่ยในคู่มือของครูโด่งก็ปี2551เนี่ยจำนวนการผลิต 6,220,000เนี่ยเหรียญเนี่ย มีราคาซื้อขายนะครับก็อยู่8บาทส่วนปี53ในคู่มือของครูโด่งก็20ล้านกว่าเหรียญแต่คู่มือบางคนก็อยู่ที่7ล้านบ้าง8ล้านบ้าง6ล้านบ้างก็แล้วแต่ แต่ที่คู่มือของครูโด่งครับเป็น เหรียญกษาปณ์ไทยก็แจ้งมาแบบนี้แล้วก็มีการซื้อขายกันจริงนะครับสำหรับเหรียญนี้พศนี้นะครับนี่ครับผมนี่คือ3เหรียญ3พศที่ ใครมีอย่ารีบใช้อย่าให้ใครเด็ดขาดนะครับ หรือว่าคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าอย่านำไปทอนนะครับเพราะว่า3เหรียญ3พศนี้มีราคาเกินหน้าเหรียญแล้วถึงแม้มันจะ ไม่ได้ปูดปาดหลักร้อยเช่นปี46หรือว่าหลักพันเช่นปี40แต่เหรียญนี้เริ่มมีราคาเกินหน้าเหรียญปี2531เหรียญ2553และเหรียญปี2551 3เหรียญ3พศนี้เป็นเหรียญแห่งอนาคตก็ลองดูนะครับที่ครูโด่งมาทำนี้เน้นย้ำเน้นเตือนก็โดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัด หลายคนไม่รู้ว่าเหรียญที่อยู่มีอยู่ในมือบางทีมีมูลค่าสูงเกินหน้าเหรียญ ครูโด่งก็จะนำข้อมูลดีๆเหล่านั้นเข้ามาพูดมาคุยกันนะครับก็ลองดูแต่ว่าถ้าใครบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดจำเป็นต้องใช้ จะบอกว่าไงจำเป็นต้องใช้ก็ต้องใช้ครับ แต่ที่ครูโด่งพูดเสมอนะครับครูโด่งจะพูดในมุมมองของคนที่เป็นนักสะสมเป็นหลัก เนี่ยวันนี้เราเก็บเอาไว้15บาท มูลค่ามีแต่จะสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ ด้วยปัจจัยอะไร อันดับแรก เป็นเหรียญผลิตน้อยเป็นเหรียญปีลึกๆนี่แล้วนะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เหรียญ พวกนี้ที่เราจับต้องได้อีกหน่อยจะกลายเป็นวัตถุโบราณของโบราณเพราะว่า ปัจจุบันเราใช้เงิน ผ่าน เน็ตผ่านมือถือ เป็นเงินดิจิตอลกันหมดแล้วลองดูนะครับของพวกนี้ก็จะผลิตน้อยลงน้อยลงทุกปีโรงกษาปก็จะผลิตเหรียญพวกนี้น้อยลงน้อยลงจนตอนนี้ต้องมาผลิตเหรียญที่ระลึกแล้วอ่ะ เนี่ยครับผมนี่แสดงให้เห็นนะครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้เราสมมติเราเก็บ15บาท ผ่านไป3ปี1เดือน2เดือน5เดือน10ปีไม่ใช่ว่ามูลค่าจะน้อยกว่าหน้าเหรียญนะครับมันจะมีราคาสูงขึ้นสูงขึ้นและสูงขึ้น ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ ลองดูนะครับสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ